สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาแข่งเบเบดกันนะครับพี่ภูมิ
สวัสดีครับ
ดูเบเบดให้เพื่อนๆดูหน่อยมันชื่ออะไรครับ
White Tiger ครับ
White Tiger นะของผมตัวเดิมครับเฮลไซส์สุดโปรด
อืม ค่ะ ทีทวน
แป๊บนึงนะครับตั้งสนามให้ดีก่อน นั่ง
Three two one go
ดูวันโกชู มาดูกันครับมา
อ่าผมได้สอง
นี่ครับพี่ชายผมได้ส่ง ให้ผมจะกลับมาแก้แค้นนะครับถ้ากระเด็นออกจากสนามได้สามใช่ปะ ใช่ปะ
อืมใช่ใช่
นี่นะครับ นี่พี่ผมน้องว่าเอาอันแดงๆออกดีกว่ามันเกะกะ เพราะอย่างนี้แหละ จะได้รู้กันเลย
แต่มันสามารถกระเด็นออกง่ายนะ
ไหนขอดูหน้ามันหน่อยนะครับ อุ้ยหน้ามันโหดมากเลยครับท่านผู้ชม
มิสเตอร์บีชัดๆเถอะ
มิสเตอร์บีท three two one go shoot นะครับคุณ
Three two go เออเออเฮ้ยด็อกเตอร์อยู่ในนี้มันเหมือนจะเพิ่มเพิ่มความเร็วขึ้นมาเนี่ยด็อกเตอร์ขอบสนามมันทำให้เพิ่มความเร็วได้
เออ
ขอบสนามมันทำให้เพิ่มความเร็วได้
สองต่อสองครับ
ด็อกเตอร์ขอบสนามมันเหมือนทำให้เพิ่มความเร็วได้ด้วย
จริงเหรอ
จริง ไม่เชื่อพี่เหรอ
เชื่อดิ ทุกคนครับถ้าอยากให้มีอีกก็คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะครับใช่ไหม
ใช่
แต่ผมจะไม่ลงคลิปไป
ดูในกล้องสิครับคุณเตอร์
หลายคนคงจะถามว่าวันนี้ทำไมถึงผม กับพี่ภูมิ เป็นพี่น้องเดียวกันไหมครับ
ไม่ไม่ใช่พี่น้อง แท้
three two one go shoot มาครับโอ้ โหโอ้มา ดูครับว่าเฮลไซกับไวท์ไทเกอร์ใครจะชนะ
ๆมาต้องไว้ไทเกอร์ดิ
ไม่แน่ครับอาจจะเป็นผมก็ได้นะครับเพราะผม
ผมจะไล่ตามทันแล้วไล่ตามทันแล้ว มา boost speed boost speed
นี่ครับ ใครจะหยุดผมก่อนนะ
อืม อืมนี่แน่ กระเทาะหน้าแว่นพายเรือออกแอน โอ้ยชนะมาอย่างเฉียดฉิว อะไรของพี่วะเนี่ย
ใครอยากให้ผมใช้ตัวไหนแข่งกับ White Tiger คอมเมนต์มาบอกได้ครับโอ้
ทีวันโก
ยังตั้งตัวไม่ค่อยดีครับ แป๊บนึงนะครับ three two one go shoot นะครับคุณโอ้ย
โก
อย่างแรงครับ
นี่นะ นี่นะ รู้สึกว่า White Tiger มันจะตีแรงมากเลยนะครับเนี่ย
ใช่ ไอตรงที่มันเป็นแบบนั้นมันคือที่เอสตีมไลท์เหรอ ใช่ปะ
มันเหมือนของภาคเบิร์ดมันจะทำให้เร่งความเร็วได้ดี นี่นกเตอร์ไวท์ไทเกอร์ไวท์ไทเกอร์
ส
รู้สึกรู้สึกว่าการหมุนของเฮลไซด์เริ่มตกลงนิดนึง
แล้วของ White Tiger ครับ
ก็ตกลงเหมือนกัน
มา อาจจะเสมอกัน ถ้าเสมอรวมกันไหมครับ
ไม่นะ
นี่ครับผมเป็นผู้ชนะครับ พี่ภูมิอันนี้อ่อนให้หรือว่าไง
ก็พี่ก็ไม่ได้เอาจริงสักเท่าไหร่
เอาจริง พี่ภูมิขอดูรอยร้าวหน่อย มันเป็นไงของน้องมีด้วย
รอยร้าวแหละ
เนี่ยรอยแบบเนี้ยที่ชนกันอะ
มันไม่ใช่รอยร้าว
มันคือรอยอะไร
มันคือรอยเอาไว้ถ่วงน้ำหนักการโจมตี
ของพี่ภูมิก็มีใช่ปะ
เออและแค่ทุกอันมีหมดยกเว้นศูนย์หกศูนย์
ศูนย์หก
พี่ขอพี่ขอชูดดูหน่อยนะ
ได้ครับ นี่ครับ อันนี้ของพี่ชายผมนะครับ
ไหน
ใครอยากให้ผมเอาเฮลแฮมเมอร์มาแข่งก็คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะครับ ใช่ไหม
อันนี้เฮลไซของแท้ใช่ไหม
ใช่
ด็อกเตอร์อย่าเพิ่งนะพี่ขอยืมบิดมันแป๊บพี่ลองสลับบิดกันสักตาดูหนึ่ง
ก็ได้ มา มาครับ
โอ้ยด็อกเตอร์สีโคตรเข้าอ่ะเฮลไซอ่ะ เฮลไซสีเข้ามาก ใช่ไหมด็อกเตอร์
ใช่ครับ พี่ภูมิอยากแข่งกับไดออนเคสปะ
ไม่อ่ะ ที่ทูนโก
โก ชุด นี่ครับมาลุ้น
เฮลไซมันจะหยุดหมุนก่อนหรือเปล่าเพราะว่า
บิดของเฮลไซแท้โคตรดีอะครับท่านผู้ชม
แต่ของอันนี้มีลูกเล่นมากกว่าครับของไวท์ไทเกอร์มีลูกเล่นมากกว่าครับ
ใช่ครับ
ของไวท์ไทเกอร์นี่
นี่ทุกคนทักกะรัดด้วย
ทุกคน
ฮะ
ทุกคนเห็นไหม
เห็น
อันนี้บิดมันคือบิดอยู่ไหนมันจะมีรอยตัดของบิดแฟตแล้วก็มีความคล้ายกับบิดเทลเปอร์ แล้วก็มีความกลมๆเหมือนบิดบอลด้วยแล้วอย่างนะมันจะมีรูมันจะมีตุ่มอยู่ตรงกลาง
ผม คุณจะเอา คุณจะเอาสีแดงกันด้วยไหมครับ หรือว่าไม่เอา
เอาสีแดงกันด้วยค่ะมันดูเท่ดี
อือฮึ
คิดเหมือนกันไหม
คิดเหมือนกันนะครับ ผมชอบ
เออโรปีโรแล้วก็เอาไอสายชุดนี้ของน้องเตอร์ออกไปก่อนเดี๋ยวมันสับสน
มา
ทีรวนโก
โหชุดมาครับ มา
มาสุดท้ายก็หลุดอยู่ดีแหละ
ไอตัวนี้มันคล่องตัวได้ดีกว่าครับท่านผู้ชม
คล่องตัวอะไร เอาจริงๆมันก็ห้าสิบห้าสิบ ส่วนหนึ่งคือไอ้นี่ชนอีกส่วนหนึ่งคือไอ้นี่วิ่งออกเอง
บางครั้ง
ที่ทวนโก
ที่ว่าโกชูดนะครับ โอ้โห เฮ้ยใครกระเด็นออกก่อนนะครับ
ไม่รู้
เดี๋ยวตัดไปดูที่ภาพสโลว์เดี๋ยวตัดไปดูที่ภาพใหม่นะคะท่านผู้ชมว่าใครกระเด็นออกก่อนถ้ารู้ก็
ถึงแม้ดูภาพใหม่ก็ไม่ได้คะแนนเพิ่มหรอก
ใช่ครับ three two one go shoot มาครับ
เททวน โอ้ย
อุ้ย
พี่รำคาญ เอาจริงนะพี่รำคาญ
ฮะ
ไอ้เนี่ยเวลาพี่ชูดเวลามือพี่มันชอบไปโดนเนี่ย
ฮะ งั้นสลับฝั่งกันปะ
ไม่ ฝั่งเดิม
โอเค ตอนนี้น้องแข็งแกร่งกว่าคาซามิเบิร์ดหรือว่าแข็งเท่ากัน
ไม่รู้
ใครหล่นนะ มา three two one go shoot
อะไรก่อนกันแน่
ฮะ
อะไรก่อนกันระหว่างไอ้นี่กระเด็นออกหรือนี่ตกหลุม
ไม่รู้อะครับทุกคนตัด
เอาจริงๆเราเตอร์ตกหลุมมันมันได้คะแนนเลยนะถึงแม้จะหมุนอยู่อะ เออจริงๆพี่ได้สี่คะแนนไปนานแล้วนะเพราะว่าถ้ามันตกหลุมทั้งๆที่มันยังหมุนอยู่ก็ได้สองคะแนนแล้ว
มาที่ด้วยโกชู
ที่ทวนโก
มาครับ
โอเคพี่ได้สองแล้ว
ใช่ครับ
เอ้ยไม่ใช่เพราะว่ามันขึ้นมาได้
ใช่ครับถ้ามันขึ้นมาได้ก็
ไม่นับแต่ว่าได้หนึ่ง
พี่บูมน้องวันนี้น้องถือว่าเก่งยังอะ
ใช้ได้
และเหมาะกับการไปแข่งที่ห้างปะ
ไม่เหมาะ มีคนที่เก่งกว่าพี่เยอะ
three two one go shoot มา เออเออเริ่มจาก เรียบร้อย เรียบร้อยครับ
เฮลไซด์โดนซัดตกหลุมไปเลย
มาเดี๋ยวผมขอเอาเพื่อนของมันมาแก้แค้นนะครับ หรือเอาหรือใช้ตัวเดิมดี
อยากให้น้องเต้ยใช้ซุปฟิงแข็งมาก
โอเคมามาดิ
แต่อย่าใช้ใช้ที่ซูดของแท้นะอย่าใช้นะ โอเค
นี่นะครับผมขอเปลี่ยนที่ชุดก่อนนะครับเป็นที่ชุดปลอมนะครับ
รูปรูปทรงสฟิงค์มันจะดูเป็นสามเหลี่ยม
มา ใช่ครับ นี่ครับ พร้อมยังครับ
มา
three two one go shoot มาครับโซฟิงค์นะ
วันโก
White Tiger
ดีสฟิงค์ของสนาม
โซฟิงค์นี่ โอ้โห แต่ผมอยากเอา
ด็อกเตอร์ เดี๋ยว
เจ้าเลโอเคสมาแข่งดูอะค่ะว่าจะเป็นไง
ด็อกเตอร์เดี๋ยวพี่ใช้สฟิงค์ดูแล้วป่ะกันก็หล่ะตอนเนี้ย
ได้เนี่ยน้องใช้ตัวไหนอะ
เอาเฮลไซด์ของด็อกเตอร์มาเลยของแท้อะ
เทลไซแท้นะครับ ใครอยากเอาเฮลไซแท้แข่งกับเฮลไซปลอมก็คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะคะ
ที่ทวนโก
โกชูด มาครับมา มาครับใครจะแพ้
เป็นไงล่ะต่างกับจากตอนที่น้องเตอร์เล่นปลาสิงเนี่ย เอาจริงๆมันก็พอมีโอกาสชนะได้แหละเพราะว่าที่เป็นไงน้องเตอร์คิดว่าระหว่างพี่เล่นกับน้องเตอร์เล่นใครเล่นเก่งกว่ากัน
พี่ภูมิ
อืม พอพี่ปรับ ปรับ
ผมเล่นสาย balance ไทยเป็นนะครับ ใครอยากให้ผมเอาตัวไหนมาแข่งกับเจ้าเฮลไซแท้ก็คอมเมนต์ทิ้งด้านล่างเลยนะครับ
ไป
ไปครับครั้งนี้ผมได้เจอกับ เจ้าไวท์ไทเกอร์ที่ทูวันโกชู มาครับ โอ้โหอย่างโหดนะครับอย่างตึงอะมา
นี่
มันลุ้นไม่ได้ครับว่าใครจะชนะกันแน่
ตอนนี้นะเฮลไซด์เป็นฝ่ายวิ่งหนีอย่างเดียว
เหมือนว่ามันจะหลบนะครับหรือไม่ก็มันอาจจะวิ่งหนีฝ่าย ฝ่ายเจ้าไวท์ไทเกอร์
หรือไม่ไวท์ไทเกอร์ก็วิ่งหนีเฮลไซด์
ใช่ครับ มันมีหลายแบบ
นี่ไวท์ไทเกอร์ยึดใจกลางแต่ว่าเฮลไซด์พยายามล้อมรอบ ไวท์ไทเกอร์หลบเออ
โอ้ โหเฮลไซชนะไปหลายรอบแล้วครับท่านผู้ชม ไปครับเดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อน มา ทีทูวันโกชูดมา
ทีวัน
โอ้โห ไอตรงที่มันเป็นแบบนั้นนะตัวเอ็มอะมันใช่ที่เอติม ไลน์ปะ
น่าจะใช่ Extreme Dash ไม่ใช่ Extreme Light เนี่ย Extreme Line
เอติมเดช
นี่ นี่ด็อกเตอร์พี่ boost speed
ไอตรงวงกลมเป็นที่บูธใช่ปะ
น่าจะใช่
มาครับ หลายคนคงจะถามว่าทำไมเฮลไซด์ของผมแพ้น้อยจัง ก็คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะครับ
เอาจริงๆนะเฮลไซด์ไม่ได้แพ้น้อย
ใช่ครับ
ก็แพ้เยอะพอๆกันแต่ไวท์ไทเกอร์เหมือนจะเสียแรงไปมากเพราะใช้แรงทั้งหมดในการ
อืมอืม
boost speed
แต่ของผมไม่ต้องใช้แรงเลยครับ
อยู่ตรงใจกลางก็ต้องใช้แรง
ใช่
เหมือนเหมือนใครจะล้มไปก่อนกันแน่ เฮลไซด์ล้มไปก่อนนะ
ใช่ครับ มาใครอยากเอาเฮลไซปลอมมาแข่งก็คอมเมนต์มาบอกได้
ทีวันกู
ที่วันโก ชู
เดี๋ยวบีใคร อ๋อบีเค ไม่รู้นะว่าใครชนะ
ระวังโดนจอนะเถอะนะ จอแตกนะเพราะเขาแรง
โดน
เมื่อกี้ทุกคนคิดว่าใครหล่นก่อนอ่ะ
ไม่รู้นะหรือมามันก็ไม่ได้คะแนนเพราะว่าเสมองั้นนับเป็นเสมอแล้วกัน
ใช่ครับ เอาอันแดงๆคุมไว้ดีกว่า
ถ้าจะมันไว้อย่างงี้ ที่ทวนโก
โอ้
ชู
นี่ครับผมเอาอันแดงคุมไว้นะครับ
นี่ด็อกเตอร์มันเหมือนป้องกันไม่ให้เบเบดมันเข้าตรงนี้
มันก็มีบางรูบ้างที่จะเข้าได้
ยกออกเลยดีกว่าเออ
เฮลไซด์บางครั้งก็ตึงนะคะบางครั้งก็ไม่ตึงนะ
มาครั้งก็โดนชนกระเด็นทีเดียวแบบออกเลย ขอลองชูดูหน่อยนะ
มีรอย
นี่ดูดีๆ
เป็นไงบ้างครับของคุณ
ถือว่าวิ่งดีใช้ได้ แต่ผมแต่ผมมีเคล็ดลับทำให้มันอยู่นิ่ง
มาครับเดี๋ยวผมของผมขอลองชุดมั่งนะครับที่
มามาแข่งกันเลยมั้งทีโร่โก
ทีทูวันโก
ชู เราต้องชูเอียงๆทำให้มันจะอยู่นิ่ง แล้วมันจะกลายเป็นสาย stamina อืม
แล้ววันไทเกอร์เป็นสายอะไร
นี่เลยเป็นสาย balance เหมือนสายเหมือนกับเฮลไซด์นี่เป็นไงด็อกเตอร์วิธีชูดเอียงของพี่ มันจะวิ่งอยู่บริเวณเนี้ย
มันจะทำให้ อ๋อมันต้องชุดเอียงนิดนึงใช่ป่ะครับ ในเรื่องเขาชุดเอียงป่ะ
สำหรับผม นะไม่รู้อ่ะ
ในเรื่องเขาชุดเอียงทีทูวันโกด
อ้าวเซลุงไป โอ้ แต่ก็ถือว่าดีนะเพราะว่าอย่างน้อยก็เสียแค่หนึ่งคะแนน ใช่ไหม
นี่นะครับ ทุกคน
มา
แล้วเมื่อกี้พี่ภูมิเอาจริงปะ
ไม่
เอาจริงเอาคือวันไหนอะ
เอาจริงพี่จะไม่ทำให้มันหน้ามันขูดพื้นหรอก
ทีทูวันโก
ทีโร่ เซลุงไปเอ้ย What do heck อะไรก่อนกันแน่วะ
อันนี้ก่อนครับมันไม่รู้ว่า
ไม่รู้ งั้นเสมอ
อืมก็ถือว่าเสมอมั้ง
นี่มาเปรียบเทียบความสูงกันนะครับ
นะครับเปรียบเทียบกัน
เท่าที่ดูนะไวท์ไทเกอร์จะสูงกว่านิดนึง แล้วมีมุมนี้ในการกดหัวด้วย มุมนี้มันจะนาบลงเหมือน มันจะใช้กดหัวศัตรู
เดี๋ยวมันต้องเจอเจ้าเลโอเคสนะครับ
เลออนเคสเหรอ
ใช่ เลโอเคสหรือมันเรียกว่าเลโอเคสอะ
ไม่รู้ดิ
แต่ส่วนใหญ่เห็นคนอื่นเรียกว่าเลโอเคส
เลออนเคสคนที่เขาเรียกว่าเลออนเคส
มาครับพร้อมแข่งกันยัง
เอาจริงๆก็แล้วแต่คนจะเรียกด็อกเตอร์ถ้าเบเบ้ของพี่อยู่ดีๆมันลงไปแล้วมันเร็วอย่างเงี้ย
ไม่รู้ครับมาครับเดี๋ยวทุกคนดูของผมบ้างบ้างว่าเป็นไง
มา
หรือหรือจะเริ่มแข่งกันเลย
เอาชุดก่อน
นี่
วิธีเยี่ยม วิธีการวิ่ง
เป็นไงบ้างครับ
ถือว่าใช้ได้
ดีกว่าของเอกแต่ว่าเท่ากัน
อ่ะน้องเตอร์ลองไขพี่บ้างพี่อยากลองดูการวิ่ง
มาครับ มาครับ
ทุกคนเขาที่เราไม่ได้เห็น
ที่ ของพี่ภูมิจะเป็นแบบ
ผมจะเน้นอยู่กลางสนามนิดหน่อย
เหตุผลที่ผมชุดเบาเพราะว่าอันนั้นน่ะ ผมอะ ตอนแรกก็อยากชุดแรงอยู่นะ แต่ว่ามันจะกลายเป็นสายโจมตี
สายโจมตีไม่ชอบอ่ะ
ชอบ แต่ว่าเวลาโจมตีอ่ะมันจะกระเด็นออกจากสนามไง
ไม่ไม่เกี่ยวของพี่มันโจมตีนกเตอร์นกเตอร์ถ้าอยู่ดีๆเบเบดของพี่มันเร็วแบบเร็วแบบเนี้ย
นี่ครับ
คือไม่รู้เลยว่ามันจะมาจากทางไหน
ใช่ครับ เอาอันแดงๆคุมมันก็ไม่ได้อยู่ดีครับ ใครอยากให้ไปแข่ง
เฮ้ย เฮ้ยนกเตอร์ทีทวนโกชูด
ทุกคนดูนู่นดิครับ มาครับเดี๋ยวลงสนามเลย
อืม
สนามที่แท้จริงเป็นสีดำนะครับ
ทีทูวัน
two one go shoot มาครับ มา จริงครับ
โอ้ no เฮ้ยระวังระวังทีวีนะ เดี๋ยว
นี่ครับ
ฮะ มันไม่ใช่รอยร้าวนะทุกคนไอ้ตรงยืดออกมาจากแรชเชตอะ มันคือ เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรวะ อ๋อเขาเรียกว่าเป็นตัวถ่วงน้ำหนักการโจมตีครับ
ไม่รู้ครับ ใช่ครับ
ที่
นี่
ทู
แป๊บหนึ่งนะครับ ทุกคนครับ คิดว่าเบเบดของผมกับของพี่ชายผมอันไหนเก่งกว่าก็คอมเมนต์มาได้นะครับ
ของผมของน้องผมกดหนึ่งของผมกดสอง
ใช่ครับที่ทูวัน ที่ทูวันโก
เฮ้ยเฮ้ยช่วยกัน
ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องด่วน ที่ทูวันโกชู โอ้
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
หันหัวมาเลย
มันรับแรงกระแทกได้ดีมากครับ
เอาเตอร์ไอตัวเนี้ยไอเฮลไซด์มันกำลังพุ่งมาโจมตีแต่ว่าไอตัวเนี้ยมันเอียงอย่างเงี้ยแล้วก็ชนเข้าไปที่แรชเชตเต็มๆแล้วก็ขออีกขอแป๊บนึง
นี่ครับ
คือมันอย่างเงี้ยคือคนทุกคนผมเรื่องเนี่ยคือเฮลไซด์อ่ะ เฮลไซด์นี่ มัน คือมันพุ่งมามันพุ่งมาอย่างนี้แล้วไวท์ไทเกอร์มันอยู่ตรงกลางแล้วมันก็มันก็ชนแล้วแรชเชตเฮลไซด์ก็แตกแล้วมันก็กระเด็นออกไปเลย
ใช่ครับ
อ่าต่อไป ต่อไปตาสุดท้ายแล้วกันนะ
ใช่ครับ ตาสุดท้ายแล้ว แล้วที่
ถ้าทุกคนถ้าทุกคนอยากให้ผมเอาดาซอนมาแข่งกับเฮลไซด์อีก
คอมเมนต์มาบอกครับ
อืม
หรือจะกดไลค์กดติดตามแทนก็แล้วแต่นะครับ
ได้เหมือนกัน
ได้หมดเลยครับ
ที่ทูวันโก
ที่ทูวันโก ชุด
อะไรต่อครับ ไม่รู้ครับ
ไม่รู้แข่งใหม่ปะ
งั้นตัดสินอีกตาหนึ่งแล้วกัน
อืมแข่งใหม่ปะ
ได้
ทุกคน เมื่อกี้ใครหล่นก่อนผมลืมถ่ายนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ
ที่ทูวัดโก
three two one go shoot มาครับโอ้อืออือ
แต่จริงๆเบเบดมันก็ดูเป็นแค่ของเล่นหมุนๆชนกันธรรมดานะ
อือ
แต่จริงๆเป็นเบเบดเป็นของเล่นที่สนุกมาก
ใช่ครับ เมื่อก่อนนะสมัยก่อนนะมันจะเป็นลูกข่างใช่ไหมครับ
ใช่ลูกข่างเขาจะใช้เชือกพัน โอเค
ไปแล้วนะครับ
บาย บายบาย
บ๊ายบาย